ราศีพฤษภ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีพฤษภเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดือนนี้คุณมีดาวพระเกตุนะคะ ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะยังโคจรกุมลัคนานะคะ ซึ่งจะคอยปกป้องคุ้มครองคุณไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม และดาวพระเกตุนะคะ ก็จะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับชีวิตคุณ ดาวพระเกตุนะคะ ยังโคจรโยกหลังดาวพระราหูนะคะ ที่โคจรอยู่ในภพลาภะ ก็แปลว่าตลอดทั้งเดือนนี้นะคะ คุณจะมีลางสังหรณ์เกี่ยวกับโชคลาภเข้ามา หรือว่าหากคุณนะคะต้องไปพบเจออุปสรรคนะคะ ก็จะนำพาให้คุณนะคะ แคล้วคลาดอยู่เสมอ ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณจะมีดวงดาวนะคะ ที่เคลื่อนย้ายแล้วก็ส่งผลต่อชะตาชีวิตกับชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือ ในวันที่หนึ่งธันวาคม ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลนะคะ ในภพอริเมื่อดาวประจำตัวนะคะ โคจรเข้าสู่ภพเสียนะคะ คุณก็ต้องระวังที่จะพาตัวเองเข้าไปอยู่ท่ามกลางปัญหาและก็ศัตรู ก็ต้องคอยหลีกเลี่ยงนะคะ จะเป็นการดีกว่า แต่ก็มีข้อดีนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์นะคะ ในราศีตุลนั้นจะมีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นเกษตราธิบดี ก็เรียกว่าดาวศุกร์นะคะ จะโคจรมั่นคงนะคะ คุณจะรักตัวเองนะคะ แล้วก็จะนึกถึงอนาคตของตัวเองมากขึ้นในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ ดาวพุธก็จะโคจรถอยหลังนะคะ ออกจากภพมรณะเข้าสู่ราศีพิจิก ย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณ ตรงนี้ก็ถือว่าส่งผลดีนะคะ ทำให้การเงินกลับมามีสภาพคล่องที่ดีขึ้น จะหาเงินได้ง่ายหาเงินได้มากขึ้น ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนพันธุนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพมรณะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือระวังคนในครอบครัวจะเจ็บป่วยไม่สบาย หรือบางทีเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอาจจะเกิดความเสียหายก็ได้ แต่ถ้ามองในทางที่ดีก็แปลว่าชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลเดินทางไปท่องเที่ยวร่วมกันก็ได้ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณจะย้ายออกจากภพอริ และดาวศุกร์ก็จะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดด้วย จากนั้นนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีธนูในภพมรณะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรร่วมกับดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็แปลว่าในช่วงนี้นะคะ สิ้นปีนี้ชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะได้รับโชคดีเกี่ยวกับรายได้แล้วก็ผลประโยชน์เข้ามา จะเป็นช่วงเวลาที่เงินทองโชคลาภจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น แล้วก็นับว่าคุณจะมีความสุขกายสบายใจนะคะ มีความสุขสมหวังในชีวิตมากขึ้นเรียกได้ว่าในช่วงสิ้นปีชาวราศีพฤษภจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดี จะได้รับโอกาสดีๆ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ส่งท้ายสิ้นปีอย่างแน่นอน มาดูในด้านการงานกันนะคะ ดาวพระราหูดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ ยังโคจรอยู่ในภพลาภะซึ่งเป็นตำแหน่งนะคะที่หนุนส่งดวงชะตา จากนี้ไปนะคะหน้าที่การงานธุรกิจกิจการของคุณนะคะ จะยังมีโอกาสได้เติบโต มีการขยับขยายอย่างต่อเนื่อง และก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าดาวการงานนะคะจะโคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่ว่าดาวประจำตัวของคุณนะคะ โคจรเป็นอริกับดวงชะตา นั่นก็แปลว่าบางทีคุณเองนะคะ อาจจะเป็นฝ่ายที่ว่าอยู่ดีๆ ก็ไปนำปัญหาเข้ามาสู่ตัวเองก็ได้ ดังนั้นนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณก็จะต้องรู้จักรักตัวเองด้วยนะคะ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ อาจจะมีความติดขัดบ้างนะคะ แต่เมื่อดาวศุกร์นะคะ ได้ย้ายราศีหลังจากวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเป็นต้นไป สถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายขึ้นนะคะ การค้าการขายของคุณจะกลับมาราบรื่นมากขึ้น อาจจะค้าขายดีมากๆในช่วงสิ้นปีด้วยนะคะ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ ดาวการเงินของคุณยังโคจรอยู่ในภพมรณะ นั่นก็แปลว่าช่วงต้นเดือนนะคะ จะมีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างมาก อาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างเสียหายทำให้คุณต้องซ่อมหรือว่าต้องซื้อใหม่ก็ได้ แต่พอหลังวันที่ เจ็ด ธันวาคมเป็นต้นไป ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการเงิน จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนะคะ ในภพปัตตนิ จะส่งผลนะคะให้การเงินการหารายได้ของคุณนะคะ จะกลับมาพลิกฟื้นขึ้นอีกครั้ง สภาพคล่องทางการเงินจะกลับมาดีขึ้น บางคนนะคะก็มีโอกาสจะได้เงินนะคะ จากความเสน่หาจากคนรักก็ได้ หรืออาจจะได้ของขวัญของมีค่าจากผู้ใหญ่หรือว่าคนในครอบครัว และที่สำคัญในเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณจะเป็นลัคนาราศีที่มีความโชคดีในเรื่องของลาภลอย มีโอกาสที่จะถูกรางวัลหรือว่าได้เงินได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันก็ได้ มาดูในด้านความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ เดือนนี้ดาวอังคารดาวคู่ครองของคุณนะคะ จะโคจรมั่นคงเป็นเกษตราธิบดี ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม และก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความรักนะคะค่อนข้างดี คุณมีโอกาสจะได้ของขวัญของมีค่าจากคนรักของคุณด้วย ส่วนคนโสดคุณก็มีโอกาสจะได้เจอคนที่มีฐานะดีมีความมั่นคงเข้ามาในชีวิต แต่ดาวศุกร์ยังโคจรเป็นอรินะคะ คนที่ผ่านเข้ามานะคะ อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยจะถูกใจคุณก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ